สบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านสาวเจาะคือเก่าเนาะเฮามาธาตุตุ่มพะวังบ้านนา
สบายดีทุกคน
ไอ้ทายให้คนในห้อง
วางใหญ่
เมืองหนองบกแขวงคำม่วน
มันแดด
เฮาพามาชมวัดวัดหยังเนาะ
วัดธาตุพนม
วัด <laughs> ธาตุพนมน้อย
ธาตุพนมน้อย
แคมเซเนาะนี่เฮาอยู่ที่แคมเซบ่แม่นแคมของเด้อนี่แคมเซพากันมาขอพรที่พระธาตุตุมพะวังซึ่งเป็นพระธาตุที่สร้างพร้อมกับมันพระธาตุพนมเนาะหรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ธาตุพนมน้อยนั่นเองก็ตอนนี้ก็ยัง
โอ้ โอ้หมู หมูดพิซซ่าเปิดแล้ว เอาคุณอยู่
ยังแดดอยู่เนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาสิพาชมวิวนี่อยู่แคมเซอ๋อตอนนั้นตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างพญานาคเดี๋ยวเราบ่เจาะ
แล้วแล้ว
สำเร็จแล้วนี่สิสร้างอีกทางนั้นบ่หรือว่าสร้างทั่วบ่นี้
สั่งอยู่เท่านี้นะ
ทางหลังของเรา
เอาอยู่ทางหลัง
อยู่ทางหลัง
แล้วโซนทางหลังนะพูดทางหน้าทางหน้าวัด
นี่
เร็วๆใหม่
เจ้ามาพี่เจ้า
แดดแท้แดดว่ะ
นี่แคมเซ
คือบ่หายจับหายเลย
เจ้าของหนาเลย
มันคักนะจ๊ะว้าวทุกคนนี่ปลาลงไปลอยดินน้ำ
เอาแล้วมันบอกจับจับไปจับแล้วก็
งานก่อนเจ้าของเจ้าของร้านค่ะค่ะค่ะ
โอ้ลูกดี
ตอนนี้เราก็สิมากราบขอพรเนาะทุกคนที่ธาตุตุมพะวังไปให้เขาเจ้าพาไป
เขาบ่ได้ข่าวได้
เอออยู่หันแหละอยู่ก่อนอะไรนี่ล่ะนี่มันมากมากอะ
ใจยังใจเหมือนกันได้ดีใจเหมือนกันได้
ป้ารู้สึกว่าแดดแห้งขนาดเลยทุกคน
เด็ดแห้งนะทุกคน
เข้ามาตอนแดดๆค่ะพาเบิ่ง
แดดจะได้จังกั้งโก
เฮาสิพาเบิ่งเลาะเลาะเบิ่งบริเวณวัดเนาะแล้วก็สิพาลงไปเลาะแคมเซ
เอามาขอพรนะนะ
ไปย่างย่างเบิ่งทางนี้ทางนี้ก่อนป้าวัดวัดเพิ่นน่ะกว้างคักแต่ใดเนาะแบบ
เอาปานนั้นให้มีให้มีแนะนำ
ค่ะเดินแปลนคักขนาดเนาะแบบ
วัดบ้านเจ้ากันกว้างตรงนี้บ่
เออบ่กว้างที่ที่ห้องวัดวันคัน
วัดบ้านข่อยก็บอกว่า
ประตูทางเข้าเขาอยู่ทางพุ่นเนาะแต่ว่าเฮามาเข้าทางนี้มองไปแม่ยากว่ายังไปค่ะลุง
โซนนั้น โซนนั้นเป็นหอกองโซนนั้น
นะโอ้นี่หอกล่อง
หอกองเพิ่นเวลาเพิ่นเวลาเพิ่นอันตีกองเพลนบ่ตีกองแรงบ่ตีกองตีกองเด็กเด้ โซนนั้น
โอ้วิวได้ขนาดเลยหม้องนี้
ที่จริงนะประตูทางเข้าทางนี้นะทุกคนแต่ว่าเขาไป
คนงามเลย คนงาม
เขาไป
เอา
เลย
เขาไปเข้าทางใน
ไปเข้าทางหลัง
เขาก็เข้ากันไปเข้าทางหลัง
หอกองคนงามเลย
ไปยัง
ทุกคนมีเฮือใหญ่เกิน
งามแฮงทุกคนเอ่ย
ไปไปไปนี่ค่ะ
ไปเบิ่งเฮือใหญ่นะ
อ่ะมาพี่นะ
วัดพระธาตุตุมพะวังเพิ่นสร้างพร้อมพระธาตุพนมอยู่ที่ประเทศไทย
เอาเฮือเพิ่นเอาเพิ่นบ่ไว้อย่างนี้
จนฮอดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเพิ่นแล้วเพิ่นก็เอาลงไทย
อันนี้นะอืมเป็นแบบของรวบอ่ะ
แม่น
อันนั้นแม่นกุฏิของยาคูใหญ่เพิ่นอยู่น่ะ
มีกอบอก หอคำหอกอง เห็นบ่หอกองก็คือ
แม่ของของ
นี่แนวทางขึ้นหอกองอันนี้
ไปไปเบิ่งเฮือไป
ฮ้อนแฮงอะ มาจับกล้องให้สาวแนนเนาะมื้อนี้
คืออยากไล่เนาะ
โอ้ยฮ้อนเด้
แดด แดดฮ้อนมาอยู่ห่ม ไปเบิ่งเฮือช่วงเฮือพายบ่
สิพามาเบิ่งเรือพาย
อะไรได้นะคะเจ้า
หรือเรือช่วง
เจ้าตุมพวังบ่ แม่นเลยเนาะ
เจ้า เจ้าพัดอุ่นสว่าง
เจ้าตุมพวังเจ้าพ่อตุมพวังโอ้
แล้วเสื้ออ๋ออยู่ไหน
มันออกเลย
โอ้
นี่เนาะกระทรวงบ้านนาวา
โอ้สองล้านใช่ไหม
เจ้าพ่อตุ่มพะวาง
ขออนุญาต ก็เฮือเพิ่นนะ
เรือส่วงนี่เป็นเรือส่วงของบ้าน
นี่นะเดือนเดือนใดก็เพิ่นเอาลงช่วง
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
เดือนเข้าพรรอันใกล้สินั่นใกล้สิออกออก
ออกภาษา
ใกล้จะออกพรรษา
พรรษา
อ๋อ
เพิ่นสิพากันลง
อ๋อ ยาวอยู่ได้จะคนเนาะคือยาวเท่านี้
พายเรือ โยกกับบ่ฮู้เนาะ
<laughs> บ่ได้
มันเป็นล็อกเป็นล็อกมันบ่
แม่น
บ่ได้
ล็อกละ ล็อกละสองคน
แม่นบ่
บ่
แม่น
น่าจะแม่น อันนี้อันนี้ล็อกผู้เดียว
ล็อกละสองคน
ตัวนั้นเพิ่นคือสิบ่ได้เอาลงแล้วเนาะตัวนั้นเนาะ
เออมันเทแล้ว
เก่าแล้วเพิ่นจะเอาลงตัวนี้แหละ อ้ายาวเลย
เวลาเพิ่นใกล้สิลงเพิ่นจะซุ่มกันแล้วเพิ่นจะเลือกเอาผู้ที่ แข็งแรง
เก่ง ซ้อมไว้เด้อเจ้าเด้อ
มีกล้ามเอ้ย
เจ้าก็ซ้อมไว้เด้อ
จะมีกล้าม
มากลับลงไปเถอะ
หาสิบอก บัดนี้ก็เจ้าสิพายเขาก็บอกให้สาวแนนเอ้ย
อืมงามแฮง
เพราะว่าสาวแนน
ป้าวันนี้เฮาสิพาลงไปแคมเซเนาะทุกคน ว่าเพิ่นกันร่มรื่นดีได้เนาะ มีต้นไม้หลายอยู่
กว้างก็กว้าง
กว้าง
อย่าเว้าได้เป็นตาอยากมาอยู่นะ
กว้างก็กว้าง
เพิ่นหาก็สร้างแล้วบ่พญานาค แม่น
แม่น
หาก็สร้างแล้ววังประมาณ
ประมาณ
ฮอดละบ่เดือน
ประมาณเดือนเนาะ
อืม
ประมาณตอนนั้นเพิ่นยังแบบ
ประมาณ
กำลังอันเฮ็ดอัน
ประมาณเดือนนี่แหละ
โครงห้างอหย่างชื่อนะ
ก็ว่าไวเติบได้ ฝีมือเพิ่นสร้างก็เจ้าก็สร้างคนในบ้านไหน
อ๋อคนในบ้านเอง
อืมคนในบ้านเฮาหั้นแหละ
อันนี้บ่บ่อนหนองซาที่ตอนนั้นนะนี่เนาะ
แม่นบ่อนเพิ่นเลี้ยงปลา
ไปในไส
ตอนนั้นเป็นหนองซานี่นะ
เป็นหนองสาเป็นบ่อนที่เฮาอัน มันมีสะพานไปขวามเด้
อืมตอนนั้นเขาถ่ายรูปกันเขาเคยมาจากเถื่อแล้ววะหลายทีแล้วเนาะ สามสี่เถื่ออยู่นะ
จะนับ จะนับ
<laughs> นับว่าคือ แม่นบ่เขาจะรีบเลยค่ะ
เฮามาหลายเทื่อแล้ว
นี่เด้เด้บ่อนนี่แหละบ่อนหนองซานะบ่อนเฮาเหยียบอยู่นี่แหละ
แต่เฮาบ่จื่อ มันเป็นหนองสาหนองสานี่กว้างเติบแล้วพุ่น
เลยเนาะ โอ้ประเทศสองสีประเทศ สีทองแล้วก็สีเขียวเนาะที่นั่นนะ
มาไหมมาสิ
เมื่อกี้นี่ไปเจาะเบิ่งก่อนแล้วเนาะวิวโคตรงามเลยทุกคน
อุ้ยลุ้น
อืมมีรุ่นมีรุ่น
มีลุ้น
ไปเจาะเบิ่งแล้วเห็นเขาตกปลาเบิ่งแล้ว
นี่แม่นบ่อน มันก็เจ้ามาใส่บาตร
มีคือจะตกปลา
อันนี้ห้องว่าเอียงก็ ศาลาศาลาวัดนะพี่
ศาลา
ศาลาวัด
พัฒนาเนาะ
เวลาคนมาสะบะ
อะไรไม่รู้ แล้วไปถ่ายเอาป่าเนี่ยเออ
มาว่านะพี่
นี่ มีหลวงพ่อมานั่งด้วย
โอ้ยอ่างป่า
ป่าบ่ ป่าบ่
สงสัย
ป่าบ่
สงสัยอ่างเลี้ยงปลาของน้าปูเพิ่น
โอ้มีป่า
โอ้มีแต่โตะงามๆ
โอ้ย ป่าอีหยัง ป่าอีหยังนี่นะ เห็นบ่
บ่ฮู้ปลาหยังปลานิล
ป่ายังไม่รู้
ปลานิลหรือปลาใน
บ่แม่นบ่ฮู้
โอ้ป่า
ปลาใน
สีป่าสีทองป่าสีทอง อันนี้ต้นอันนี้มันแหน
<laughs> ปลาไหลสีทอง
โอ้หลายคักไอ้เนาะ
มีนางน้อยทะเลมีเนาะ
เห็นบ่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 
อ๋อเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
เออฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวว่าอยากได้สะดุ้งบันทึกบ่แม่น
บ่
ปลายัง
ในวัดในวัด
โอ้เห็ดอ่างมีผักนะเนาะเจาะจากเห็ดอ่างเลี้ยงปลานั่น
อ๋อ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
นี่บอกเป็นกองเฮือนคือเป็นจ้ะ
อุ้ยตอนปุ๊บมันก็มาออก ข้อยเฮ็ดบ่เป็นมันอันนั้นดู ข้อยเฮ็ดมันบ่เรียบร้อยดิ
อ๋อ ฮอดแล้วโคตรฮอดแล้ว
เหลื่อมแดดดำดำ
มาแล้วทุกคนตอนนี้นะ
ยามา
ลงได้บ่นี่
ได้
โอ้ งามหลายพี่น้อง
ทำแล้วบ่ทำแล้วบ่
ได้
จะเจาะไปทางอันสีทองเด้อโซทางทางสีเขียว ป้า โคตรวิวโคตรงามเลย โอ้งามนะ อ๋อเนี่ย แบบสีมือแกะสลักแบบ อ๋อแกะสลักค่ะฝีมือการเฮ็ดเพิ่นว่าอ๋อสุดยอดขนาดเลยแกะสลักเลยนี่เนาะ ดูเพิ่นแกะ
อืม
แม่น
แกะสลักโอ้สุดยอดขนาดเลย สุดยอดดีแล้ว ว่าสิพาลงไปเบิ่งทั้งหลุมเลยเนาะ
งามหลายงามหลาย
น้ำ
ยันตกในงานค่อยๆ
อ้าว
อ๋อจับสองเลย
เด็กเล้าแล้ว
สีทอง
สาธุเด้อเกิดสนะขอให้ผู้ขาสูงสำนีเด้อ ผู้ขาเกิดมาเตี้ยเกิดสนะข้อให้ผู้ขาสูงสำนีเด้อสาธุ
โอ มาเด้อทางไหนเด้อ โอ้ไปเห็ดจุ่มมัน
ป้าอยู่นี่วิวโคตรงามเลยไปยืนหน่อยนู้
วิวโคตรงามเจ้าผู้ถือโทรศัพท์มาเนี่ยถ่ายรูปมา
ว้าวงามมาหลีเลย
เออถ่ายรูปดูให้ให้เจ้าถ่ายรูปให้
งามมาก
เต็ม
ถ่ายเอาไหม
ความจำเต็ม
เตรียมแล้ว เออ โอ้ยมาพี่มาถ่ายสองคนนะ
ไม่ไม่ไม่
ถ่ายเอามือกองมาถ่ายคนนี้ นับนับ
หนึ่งสองโอ้ยกองหลังเราไปจากบยังงามไปเลยเนาะ
มาถ่ายสองคนกองนาจ้ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยผ้าอยู่นี่วิวโคตรงามเลย วิวโคตรงามเลยอยู่นี่ แดดบดแล้วน่ะอยู่นี่โคตรใส
เหรอ ลงหลุมอีกแล้ววันนี้
ได้
โอ้มาทางนี้เป็นใส่ลูกเออเป็นใส่ลูกแก้วเนาะหักหักกะเห็น
เอาเพิ่นใส่ทุกบอน นี่เนาะเอาใส่เบิ่งเพิ่นใส่ลูกแก้ว
อ๋อประเทศการเจือน
ใส่ลูกแก้วอยู่วางนี้
หน้าเลย
สวยแฮงเนาะ
โอ้โคตรสวยเลย
น้ำพอนี้คืออยากแห้งเนาะ
สาวว่ายิ้มใส่กล้องแหน่
ใส่กองงามมาถ่ายรูปทำไม ถ่ายดูกองงามนะ มาหาถ่ายรูปได้เนี่ยเออนี่นี่กองนาเออโอ้วิวงามขนาดเลย โอ้ถ่ายรูป
ให้ผ้าเขาน้ำแน่นว่าก็ดี
มาไหม
ให้สภาพเขาแล้วมั้ง โป้น่ะ
ขาวเลย
โคตรขาวเลยอุ้ย
เบิ่งดูดู ป้า ป้า หน้าขาว
บดเบอร์ เป็นไหมจับกล้องไหมจับปีหนาพี่ไหม
เออแม่แม่
พวกไม้ไทยหลุมมันไปทั้งคนสวยเลย
ไหมถ่ายตอนย่างขึ้นแล้ววันนี้
โอ้ยแมวกระถ่ายรูปยืนถ่ายรูปกันจ้าไม่สนใจ
น้ำขึ้นแฮง
ไหมปีนมาถ่ายรูปไหม มา
เจ้าทะเลถ่ายมานี่
เก็บเอาก็ได้บ่เราเราถ่ายอะไรนี่เก็บเอา
นี่ถ่ายยืนถ่ายเลยค่ะไหน
เออถ่าย
โอ้ย
จับกล้อง
ถ่ายถ่าย เก็บภาพอีกจังหน่อยหนึ่ง อ๋อ เอาเด้อข่าวเรื่องหลังเด้อ อันนี้สองสาม การบูดการบูด
บูดได้ไหมจะบูดยิ้มยิ้ม เดี๋ยวนี้มีปูเป็น
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเด้อ
ไปเจ้าไปจับไผ่ไม้มาทายหงทางก่อน
เออ
จ้า
เออถ่ายมา
แนมกล้องแนมกล้องมือกล้องนะ
ก็คือให้คอยเป็นคนน้อยแท้
อะไรอยู่
โอเค
ไม้คอยไปยืนหมองเอยจองถ่ายก็แล้ว
เอาเขาคือยานตกป่าละ
อืม บ่รู้คือกัน
คนมาสิเกะเสือกก่อน
สาวว่าสาวว่า ปองามหลีผ้าเอ้ย
อืมสบายดีแน่สบายดีเอฟซีแน่
สบายดีแน่สบายดี เอฟซีนะ
สบายดีเอฟ ซี เนี่ยได้สาวฟ้า
ไม่ไม่
แต่ว่าอายกล้อง
ไว้
สบายดี เอฟ ซี ตอนใกล้ที่จบใช้งานเนาะ
อืมลมพัดแบบ
ก็
เย็นเลย
โคตรเย็นเลย
มามาถ่ายรูปให้เขาวันนี้ ตอนนี้สาวๆเพิ่นกำลังถ่ายรูป
เราเป็นคนที่ฮุบหอบเครื่องของเขา ยับไปจ้ะ เราต้องยับมาประจำการเนาะ
<laughs> สาวเจาะลงไปเขาสิถ่ายรูป
เครื่องมันยงมันเยอะเนาะจะผมจากนี้
ป้อพญานาคเห็นแบบ สุดยอดของความสุดยอดเลย
ด้วย
ให้เบิ่งไกลๆเนาะ
แกสลัก ลาย
สีทองเหลืองอำลาม
แปลงผมมา
มึง ป๊าดตัว
อันแม่ข้ามที่ไทยนี่
เดี๋ยวที่พากันถ่ายรูปก่อนเนาะบัดนี้ ทั้งสีเขียวก็งาม ลงเบิ่งทั้งหลุมเลย นี่ป่าวะนี่
แม่น
ก็ไม่ใส่ผู้เห็น อ๋อน้ำแห้งขนาดวันนี้มาลงมาพี่ โอ้ยวิวแคมแคมเซ่คล้ายๆคือแคมของเลยเนาะ ประเทศกันเจือนงามงาม ตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วนะทุกคนอันเดียวเดี๋ยวแนนจะไปถ่ายคลิปไปสาวเจาะต่อเนาะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อบ๊ายบายสบายดีเจอกันคลิปหน้า บ่เห็นนะคะ เออ